ฮะเอาเฮ้ย เส้นได้นะ
หือ
เปลี่ยนเส้นไหมบ่บัดนี้
ลองมือเส้นทางใหม่นะ
เอายังบ่เคยได้เทื่อบ่เส้นนี่ <laughs> ไปสันบาทนี้พี่น้องเดินทางนะเฮาเอาเพลง สารวันมักนัวกล่อมน้องสิงไส้นอนก่อนบาทนี่
โดนมึง
<laughs> แม่นอยู่บ่ตู้บ่ตึกอยู่บ่ ฮะ สารวันมักนัวนั่น
แม่นแต่ว่า
อ่า ไป เนาะพี่น้อง ตัดภาพมาอีกบาทนี่ก็ แปลนจึงปึ้งจ้างป้างอยู่เนาะ อ่าคือสิคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้ว ฮะก็อยู่ปตทเนาะ ก็พี่แหละข้ามมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ พอดีว่าตอนข้ามก็ ทางบ่ต้นก็บ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะ ก็ มานำเสนอคลิปอยู่พี่แหละ ไปใส่บ่ได้นอกจากเซเว่นเฮา เอากลับสบายดีและสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะบัดสุขุสุคนพบเจอกันตอนค่ำๆมืดๆอ่าก็บ่ว่ามืดแล้วมันสิ <laughs> ดึกแล้วเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆอ่ามาดึกแน่หน่อยนึงมื้อนี้ก็ได้สิฮอดพุ่นก็บ่ฮู้ว่าสิ จักโมงแน่แหละเนาะ ไปบ้านนี้หิวข้าวหิวน้ำแล้วก็ จวดได้เฮา อยากแล้วบ่ <laughs> ฟองท้องเนี่ยได้เนาะโดยสบายด
ก็บ่ถึงกับว่าอยากแฮงดอกแต่ว่าก็อยาก
ี นะ เนื้อใด
อยู่ห้องท้องห้องหยังแหละ
อืม ข้าวต้มขนมนมเนยได้เนาะ
ชื่นปากขับรถยันง่วงนอน
เออ เอาเอาหยังเอาแนวสู้กำลังหน่อยหนึ่งบ่
หือ
กาแฟบ่
เออน้อยน้อยก็ได้หลายก็ดี
อืม บ่ <laughs> โอ้ยเนาะเออไปสั่นเขาหาเบิ่งเท่านั้นแหละ เนาะ อืม
เอาวันนี้เพิ่นยังเปิดอีอยู่ลงอยู่เนาะ
เนาะ ไปรอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องหาแนวอยากแนวกินก่อน คันได้เหยียบอีกมันนี่ก็เยอะ น้องอุ๊บ
สิ่งแรกที่ต้องเอา
ใช้ ทลายทลายโจรไว้บ่
ไม่ไหวแล้ว
ว่าได้ไก
เจ็บคอปวดหัว
อืม อ่า มันต้อง ดีโคเจนเราได้สำหรับข่อยนั่นนะ
แม่นบ่
เออ งึกงึกงักงึกงักอยู่
บ่เจ็บ กินแล้วเอ็นตึง
<laughs> พอจะเจอมีอยู่ว่าพลาอยู่ในถุงจ้ะ
ชืดบ่พลาสิ
เออนั่นแหละ
บ่ได้ยากดอก
อืม เอาไว้รถนั่นนะ <coughs> อืม
ยังบ่ถูก
<laughs> ชงบ่ชงบ่ เอ้เนาะเอามาพี่แล้วข่อยนะ มามุมนี่ละข่อย นี่ รับรองตัวนี้
ไหน
มุมนี่แหละมา
เออซื้อให้ประตูนะ
อืม ใช่เฮ้ยอันอันนั้นเฮาอันที่เฮาเคยกินน่าใส่ใส่หมู
บ่ได้อยู่ในนี้
หมูอยู่ในนี่บ่
อยู่ในตู้
หมูยองหมูแยงกันได้
นะกูยอมบ่
เออคือเฮากินได้
หมอบางเซเว่นก็บ่
เย็นเบิดแล้วข่อยว่าเนาะ ทุกเทื่อในเสียนว่างแถวนี้ได้ อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งหารอบมืออีกก่อน เห็นบ่น้องมิ คุ้นๆอยู่บ่ ลองดู ตัวนั้นแต่แซ่บแล้วข่อยว่า <laughs> เย็นเย็นเย็น
เอ้ย
มือสั่นไปเลย พ่นบานนี่ข่อยสินะกินบ่ตัวนี้ตัวนี้
กิน
ซีพริกไก่ เอาเนาะเฮ้ย นี่แหละ อืม ได้นี่
เอากันนี้แล้วอยู่ในตู้
อากุยอยู่พี่บ่ ปูอัดไข่กุ้ง
ไอ้ปูคุณก็ไข่กุ้ง
นะโมเมนบ่ เอาโมเมนนี่โมเมนบ่ <laughs> มันมีเขียนบอกอยู่หน้ากอมันนี่นะ
เออ
อืม
ไข่
อ่าไข่กระปูก็ไข่กระปู ไปหาซื้อแนวอยากแนวกินก่อน ขนมแล้วห้องท่องไว้เถอะ โอ้ยสมว่าว่าอัน หนาวมันยังเปิดอยู่เลยนี่เนาะ
รู้จะกินอะไร ก็จับใส่จับใส่
อืม
ได้หลายเติบแล้ว
<laughs> เออบ่เห็นน่ะดีเนาะเนาะเบิดแล้วตามเบิ่ง เบิ่งเอาตัวใหม่ดีกว่า ฮ่าตัว เอาฮอดก็สิเล็กๆแน่หน่อยนึงพี่น้อง หาแนวอยากแนวกินก่อน ใช้ได้อย่างนี้แล้วเจ้า
นะ
ยังเฮ้ยนะ
เสียบใส่กรอก
เสียบใส่กอก เนมเบิ่งดูขึ้นมักเล่นแท้
บ่ว่า
<laughs> เอ้าเนาะ
เสียบ
เบิ่งดูหั่น
บ่นี้
ฮะเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่แม่นมักเล่น
เออยันว่าเนาะ
มักเล่นกับมันปลอม
เออ คือมักเล่นได้ซะดอก <laughs> บ่ได้เด้
พอแล้ว
พอแล้วเนาะอันใดเนาะห้องท่องไปก่อน ยังเฉยนี่
แซ่บ
เนาะ ลองเบิ่งเนาะ เอาลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อน เอาน้ำมาไหนก่อนเด้อ ดื่มน้ำบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เอาน้ำก่อน โอ้ยเย็นแท้ๆเนาะเอาภาพก็สิไล่ๆในบ่ตูนขอโจ๊ะๆก่อนจักบาทนึงยุบยับยุบยับอยู่ โอ้บ่ตูนก็ได้ ให้เพิ่นเว็บให้ก่อน มาบาทนี้ อ่ามาต่อกันเนาะอยู่ข้างนอก ภาพก็สิไล่ๆตาแน่หนึ่ง จ๊ะเอ
สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดีลุงเนี่ย
<laughs> อ่าบ่ได้พ้อกันลนได้เฮาเนาะ บ่ละบ่ได้พ้อกันลนแล้วกับน้องสิงไซ เนาะมาอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ยจนหัวยาไล่บาดนี้แต่ก่อนไปตัดผมให้นะ ทั้งแม่บ่
แม่
เออ
แม่ตัด นี่ก็บ่ให้ตัดแล้วอยากตัดหวง
<laughs> อืม
พอได้จำ
ห่วงผมว่าซั่นเถอะ
อืม
เนาะ หิวข้าวแล้วบ่ล่ะ
กินได้เนาะ
ฮะ หิวแล้วบ่ เอ้ยไปหับเลิกแน่หน่อยนึงมื้อนี้ก็ได้เนาะ อืมอดเอาเด้อ เป็นหวัดบ่นั่นน่ะ
วัดเด้อ
อืมน้ำมูกอีกแล้วเนาะ อ่า บ่ได้ลงน้ำก็หลายรอบเติบประตูนก็ได้ <laughs> อ่าแล่นพุ่นแล่นพี่แน่รอบนี้ก็ได้ได้ลงมานำกันเนาะไปลงไปเป็นหมู่กัน อ่าพอดีรถมันก็บ่ได้เต็มเนาะก็พอดีเลย เนาะ น่ะ จำได้อยู่บ่เฮ้ย
จำได้อยู่
ฮะ
จำได้บ่อยู่
จำลุงได้อยู่บ่ได้ เนาะ ผ้ากันเปื้อนเพิ่นบ่มีบ่
นี่แกปอมื
อ มยันว่ามันหะมันหยัง ก็ เอาใส่เพิ่นห้องน้ำแน่มันจังบ่ อ่า เพื่อนเสือเพิ่น อืม แม่เพิ่นไปใช้ไปเข้าห้องน้ำบ่
เข้าไปซื้อ
ใช้
ยาดมดิ
อ๋ออ๋อนี่บ่ เออเอาสบายดีเด้อน้องเด้อโอ้ยตายตกตุยรถ <laughs> ชื่อยาลมเป็นวินแหละ
โดย
อ่านเนาะมาอำใดเมาอยู่ตลอดเราก็ได้ <laughs> นั่น เด้อ หิวข้าวระบาดนี่ ว่า เอ้ยเนาะ หิวข้าวแล้ว อืม เอาใส่กรอกเนี่ย แบ่งกันเฮา ใส่กรอกตัว เออแบ่งกันแบ่งกัน โดย เอาอีบ่ไม้เพิ่น อืมเอาไม้เสียบเอายันว่าเดี๋ยวมันสิฮ้อน อืม เดี๋ยวมันสิฮ้อนมือฮ้อนยัง เนาะเอากินแบ่ง กันกินปันกันกินเนาะเพิ่มพลังก่อนเดินทาง <laughs> เออหมวกแรงคักแท้บาทนี่ โว้ย หมวกแรงคักแท้บาทนี่ อืม น่ะนะอยากได้ในประตูเพิ่นน่ะเนาะ
อะโต๊ะ
อ่ามันอยากได้ในประตูเพิ่นนั่นน่ะ
เถอะ กินก่อนกินก่อน
อ่า
ถ้าบ่กินเอาไว้กินอยู่ห้อง
อืม แบ่งกันแบ่งกัน
ก็ได้อันนั้นหลายอย่างอยู่
หน่อย
กินกิน กินก่อนกินเลยค่ะ
อืมเอาพากันกินก่อนแบ่งเปลี่ยนกันกินเนาะ
<laughs> น้องทากินอยู่ห้อง
เออ ฮะ
น้องสิทากินอยู่ห้อง
ถ้ากินอยู่ห้องบาทเดียวบ่หิวบ่
บ่น้องยันบ่ไหวตอนอยู่รถ
เอออย่ามันออกทางเก่า
<laughs>
โอ้ยเนาะ <laughs> เอาคำอดได้ก็อดเอาซะเนาะหิวได้ก็กิน
เอ้ยเจ้าอยากบ่
อ่า อ่าอยากแล้วน่ะ อืมเฮ็ดได้บาทนี่เจ้า
เลิก
อืม มีหยังกินได้นะเจ้า ได้บ่
ฟ้าทำอะไร
เนี่ย อ้าปากอ้าได้กว้างอยู่บ่
แล้วก็ไปวางกับของแกเลยเด้อ
อืมน้ำว่า อ้วนขึ้นได้เดี๋ยวนี้เนาะบำรุงได้แน่แล้ว แช่บ่เฮ้ย เป็นไอน้ำนี่เนาะ อืมไอได้จักมื้อเลยตุ เพิ่นเป็นไอได้จักมื้อแหละ
สองสามมื้อ
สองสามมื้อ อากาศมันหนาวๆนี่เนาะ
หนาว
อืม ตีแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศมันเย็น แต่ขนาดผู้ใหญ่แท้ก็ยังสิบ่แห้งแหละ เอาพากันกินเด้อฉันเด้อกินให้อิ่มแล้วจัง ค่อยเดินทางต่อเนาะ เพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังก่อน ว่า เฮาเฮาบาดนี่ อึ๊บอืม
เด้อพี่น้องเด้อ
มามามาพี่น้องกินน้ำกันมา
หิว
นี่ตัวยาวก็มีแล้วบ่เตียงเอ้ย ยาวก็มี ห้องท่องไว้ก่อนเนาะ มีไข่น้ำ
อืม
เรียบร้อยแล้วบ่
เอาเนาะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยขอ เพิ่มพลังก่อนจักหน่อยนึงเนาะแล้วจังว่ากันอีกบาทนี่บ่ไหวแล้วหิวแล้ว <laughs> เอามาบาทนี่เนาะ อิ่มเรียบร้อยบ่เฮ้ย
อีเนาะ
บ่ละ อิ่มแล้วบ่ นั่น โอ้ยเป็นโมกเนาะ พอแห้งอีกแล้วรอบนี้ก็ได้ เนาะ โว้ย
เป็นโอ้
อืม ตุงตีนเพิ่นก็บ่ใช่เนาะตุงเท้าเพิ่นบ่มีบ่
มี
อืมใส่เพิ่นเด้อยันว่าหนาว เย็นจ้อยๆเนาะล่ะ เอ้ยเย็นแท้ๆ น้ำหนักเพิ่นได้แล้วบ่เข้าเกณฑ์แล้วน้ำหนักเพิ่นน่ะ
มาก่อนได้เก้า กิโล
ได้เก้ากิโลแหละโอ้ ยับยับ เนาะ สุดยอด บำรุงไว้เด้อจะได้แข็งแรง เพิ่นเพิ่นก็มีสีมีสันกว่าเก่าดอกพี่น้องเนาะช่วงพ่อเพิ่นเล็กๆนั่นน่ะ เรื่อง คน อ่าบ่ได้นั่นเนาะบ่ได้ อ่าได้สารอาหารว่าซั่นซะเนาะช่วงแรกๆมาวันนี้นั่น เริ่ม มีสีสันขึ้นแล้วบาดนี้
เออน้ำหนักก็ได้ เดี๋ยวนี้มึงมึงมึง
อืมอยากแล้วนะเนาะ อยากแล้วนะ เข้าห้องน้ำห้องในเรียบร้อยแล้วบ่
เอาแหละ
เออใครอยู่ดอกบาดนี่นี่ยาวได้แล้วบาดนี่ พุ่นละ หมองเก่าเฮาพุ่นละ
มองเก่าพุ่นแล้ว
อ่า ไม่ยังเป็นยังมือเพิ่น
ตุ่ม
เออคันแน่น่ะเนาะอืม ไปฉันลงไปเข้าห้องน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ เด้อ
ครับ
นั่งถ่าเด้อ เอ้ยเย็นจ้ำเนาะ ไปบานนี้ ไปบานนี้ อึบโอ้ย ตึบตับตึบปับ อืม เอามืดแน่หน่อยนึง อึบอืม
บ่ได้น้อยเลยหลายเติบ
อ่า เอ๊บไป บานนี่ โดยโดยขอบใจขอบใจ เดินทางต่อ
บ่
จักสิแม่นนั่น สิฮอดจักโมงบาดนี่
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
อืม
อ้าโธ่
เก้าโมงปลายเลย
เก้าโมงแล้วบ่
แม่น
อ่าเนาะ
แต่เก่าอย่างนั้นก็หกโมงออกแต่ นี่ยังช้า
อ่า
เก้าโมง
<laughs> อ้าว นี่แหละช่วงกลางคืนก็ดีอย่างเด้ ดึกๆเนี่ยรถมันบ่ค่อยได้
ฉันบ่
อืมว่าซั่นแหล้ว <laughs> ว่าไปแล้วเจ้าของมาดึกแหละ เนาะ <coughs> แม่นบ่ตัว เออ ได้จักร้อยเข้าปีนี้
ได้บ่หลายแหล้ว
ฮะ
เจ็ดแปดสิบนี่แหละ
เจ็ดแปดสิบ อืม เดี๋ยวฮักจากกระปุกกระพันแล้วบ่
ไล่รวมมันนี่แหล้ว
บ่
แม่น
ได้รวมมัน
ไล่รวม
ทั้งกระปุกกระพันนะ
แม่น
ได้แปดสิบสอบ
แม่น
อืม ได้เติบได้เดี๋ยวเนาะ
พาไปทางใหม่นะ
ฮะเอาเฮ้ย เส้นได้นะ
หือ
เปลี่ยนเส้นไหมบ่บัดนี้
ลองมือเส้นทางใหม่นะ
เอายังบ่เคยได้เทื่อบ่เส้นนี่ <laughs> ใกล้กว่ากันบ่
หือ
<coughs> ประเทศใหม่บ่
นี่
เออ เอาวัดเบิ่งซั่น เนาะ
ลองเบิ่งสินะ
อืมตัวใดมันสิฮอดไวกว่ากันติ อ๋อต่างหากกันแล้ว
เอ๊ะเรียน
อืม
ยังบ่ได้เอาเข้าระบบซ้ำมีใน จี พี เอส นี่
ตัวนี้นะ ปั๊บปึ๊บปั๊บ เถือไว้ได้ประเทศเนาะ ในช่วงนั้นยังนั่นอยู่
ไวเติบ
อืมถือว่าจวดจ้าดอยู่ เอาปรับเปลี่ยนเส้นทางบานนี่ รุ่นน้ำกันเด้อบานนี่ชอดจังมุงรับรถเด้อตู้เด้อ อืมรับรถ เนาะ บ่ได้เด้ อืม ตาใส่หม่องม่องอยู่บ่ละ
มันได้เข้าตัวเมืองบ่ซิ
ฮะ
ได้เข้าตัวเมือง
เช่นนี้บ่
บ่บ่ นอกเมือง
น่าสิ <coughs> เรียบๆนี่แหละ เช่นไม่เด้
เลี่ยงเมืองเลี่ยงเมือง
อ่าถนนเลี่ยงเมือง
เส้นทางเลี่ยงเมือง
นอนมามรถเพิ่นก็ได้ เงียบน้อยนึงเนาะ ตื่นบาดนี่จังยามใดสิได้นอนบัดนี้
นอน
บ่เอง
นั่งฟังเพลงเนี่ย
เออเนาะ
นอน
อดเอาอดเอาเนาะ เบือนเช้าพุ่นละพี่น้อง เข้าพบแพทย์พบหมอคือเก่า จักสิเป็นจังไดแน่ละรอบนี้ก็ได้ หลายเทื่อหลายที่แหละรอบที่เท่าไหร่ก่อนนี่จำได้อยู่บ่
สิบเก้า
ที่เก้า
ที่เก้าปาดโต <laughs> ปวดดอกนี่เนาะ รอบที่เก้า สาธุเด้อเนาะ ล่ะ เออ ให้ได้ผ่าตัดแน่เนาะ
แม่
อืมหลายรอบโพดถือว่า หลายที่สุดได้เด้นี่
เออ
<laughs> คือว่าแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อ่าประเมินสถานการณ์นั่นแหละร่างกายบ่พร้อมก็ เทื่อนอีก พร้อมแล้วก็เพิ่นสินั่นเองดอกเนาะ <laughs> เอาจังใดก็สู้ๆไปนำกันนี่แหละเนาะ ไอ้น้ำซ้ำเพิ่นนี่ก็โอ้ยพวกละ อากาศเย็น เปลี่ยนแล้วบ่ซิมซ้ำเปลี่ยนแล้ว ใช้ได้อยู่บ่
ใช้ได้ตั้งแต่มาทีแรกก็บ่ได้ออกเลยใช้
นะ ฮะ
ใส่เลยมาชิมใส่แต่ก่อน
โอ้บ่ได้ถอดบ่
บ่
อืม
รับใช่ไหม
สลับสลับซิมเอาบ่ เออใครอยู่ใช่ เนาะ เฉพาะจังว่า จวดจ้าดจวดจ้านนะแต่ของเฮาต้องได้แกะอีกเทื่อนึงพุ่นนะของเฮา <laughs> เดี๋ยวสิใส่ข้างไว้ก่อน เนาะ จังบ่ได้แกะ ไปสันบานนี่พี่น้องเดินทางนะเฮาเอาเพลง สารวันมักนัวกล่อมน้องสิงไส้นอนก่อนบานนี่
โดนมึง
<laughs> แม่นอยู่บ่ตู้เขาบ่ตึกอยู่บ่ ฮะ
<laughs>
สารวันมักนัวนั่น
แม่นแต่ว่าเฮ้ย
อ่า <laughs> ห่วยงานรองงานบุญนี่โยมักแต่แท้ได้น่ะเนาะ
แม่นแหละ
อ่าเดือนนี้ก็เดือนสองแล้วว่าเดือนลาวเฮา แม่นบ่
สองแล้ว
อืม จักขึ้นเดือนใหม่บ่จักกันงานแต่งแน่เนาะ
จากงานแต่งแล้ว
อ่า อ่ะสันบานนี่พี่น้องเนาะแล้วเราก็จะได้ขอตัวเดินทางก่อนบานนี่พ้นและพบเจอกัน อีกบานนี้ก็สิฮอดหม่องพักหม่องเช่าพุ่นแหละเนาะ
แม่
ไปบานนี้ลาพี่น้องก่อนเด้อ โดยฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้แน่เนาะไปเดินทางเดินทางเดี๋ยวให้ทั้งบ่เตียง จวกยวกให้เพิ่นก่อนจักหน่อยนึงเนาะพร้อมแล้วบ่น้องเมฆหาเพลงไว้ให้เพิ่นแหน่เด้อบ่ได้กล่อมเพิ่นนี่เพราะเพิ่นบ่ให้ <laughs> ไปพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนลำลำรวยๆพบเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นรอชมนำกันว่าสิเป็นจังใดมื้ออื่นเนาะเข้าพบแพทย์พบหมอ อ่าถ้าว่าจังใดก็เดี๋ยวแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะ ไปพี่น้อง สบายดีเด้อ